ครับมาชมนะครับ ตำน้ำพริกหน่อไม้ส้มนะครับหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะครับนี่ครับ นี่ ตำแบบบ้านๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่ นะครับเด้อนี่กำลังทำโอ้โห
ใส่หยังบ่
ตำตำตำนะครับ
ต้นก่อใบขิง
มี อ่าอันนี้นะครับ
ต้นหอมผักชี
ตำแต่ว่าตำน้ำพริกหน่อไม้ดองนี้จะใส่ กบด้วยนะครับใส่กบนะคร
ใส่หมูย่าง
ับ กบเป็นตัวใช่ไหมกบเป็นตัว ใส่ฮะใส่ฮะ นี่ครับนี่นะครับนี่ครับที่หมูกบ นี่นะครับคือกบ
เด็ด
เนี่ยกบย่างนะครับ
เด็ดพอฮะ
กบย่างที่เราเตรียมจะใส่ น้ำพริกหน่อไม้ส้มเนี่ยนะครับนี่ครับเราก็จะทำเป็น
เออ
ครับเราก็จะ ฉีกเนื้อกบออกเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ใส่กบนะครับ อ่าฉีกกบมาเลย กบกบกบ กบย่างกบปิ้งครับ ครับเดี๋ยว จับใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ ตำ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  นี่ครับ ใส่ นี่ครับใส่ นี่หอม
ผสมตัวหม้อ
นี่เราใส่นะครับ มี ผัก มีหอมหอมต้นหอม
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีผักใบเลื่อยนะครับ
ต้นก่อ
ผักใบเลื่อยนะครับ
ใบขิง
ใบขิงด้วยนะครับเนาะเขาจะใส่นะครับ
ใบขิง
นี่ครับ นี่ครับตามมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตำหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มใส่กบนะครับใส่กบนะครับ ใส่กบปิ้งกบย่างนะครับ เป็นยังไงบ้างครับน่าทานไหมครับ นี่ครับ <laughs> มันจะอร่อยมากเลยนะครับอันนี้เป็น อาหารของคนภาคเหนือนะครับ
ไอ้นอบอก ฮะนอน้ำฝุ่น
นี่ก็พร้อมที่จะไปรับประทานได้แล้วนะครับ
น้ำน้ำแห้งกับเติมอยู่นะเออน้ำพัฒนา ฮะ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ
ไปได้ นั่นไอ้เลยไม่พูดถึง
สวัสดีครับ